สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันวิธีทำช่อดอกไม้จากใบเตยแล้วก็ดอกพุดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดใบเตยของเราแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ถ้าใบใหญ่นะคะ เราก็แบ่งครึ่ง ใบเล็กก็ไม่ต้องแบ่งก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของใบเตยนะคะ อันนี้ครูแบ่งครึ่งค่ะ ก็พับเป็นดอกกุหลาบนะคะ วิธีการพับก็เหมือนกับคลิปต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาที่ครูสอนพับกุหลาบนะคะ ก็เอามือที่ถนัดนะคะ หมุนเข้ามาแล้วก็พับ ด้านขวาพับไปด้านหลังนะคะ ซ้ายหมุนค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นดอกกุหลาบเล็กนะคะ เราจะทำช่อดอกไม้ก่อน เราใช้ด้ายนะคะ ครูจะใช้ด้ายมัดเพื่อที่จะสะดวกในการ มัดดอกพุดด้วยค่ะ ทีนี้ก็ใช้ดอกพุด มันจะมีขนาดต่างกันนะคะ ถ้าเราต้องการช่อเล็กเราก็ใช้พุดเล็กนะคะ อันนี้ครูเริ่มจากขนาดกลางค่ะ เราก็จะมัดดอกพุดให้รอบช่อดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบใบเตยของเราจะอยู่ตรงกลางค่ะ เราก็จะได้ช่อดอกไม้สวยๆนะคะ เราก็จะมัดจำนวนช่อนะคะ ช่อหนึ่งครูจะใช้อยู่5ดอกค่ะ อันนี้ครูมัดไว้ก่อนแล้วนะคะ เพื่อให้สะดวกนะคะ แล้วเราก็จะตัดใบเตยค่ะ เอาเส้นกลางใบออกนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้พับกลีบในการเข้าช่อนะคะ จะใช้ความยาวอยู่ที่จะ 3.5 นิ้วถึง 4 นิ้วนะคะ ถ้าเราต้องการความกว้างเราก็จะใช้อยู่ประมาณ 4 นิ้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนจัดช่อนะคะ ครูจะใช้อยู่ทั้งหมด 4 ใบ เราก็เลือกใบที่แข็งนะคะ ที่มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ เราก็วัดขึ้นมาประมาณ 12 นิ้วหรือ 10 นิ้วก็ได้นะคะ ถ้าต้องการสั้นนะคะ เราจะเลือกส่วนที่แข็งๆนะคะ ทีนี้เราจะพับนะคะ เป็นมุมแหลมเป็นกรวยนะคะ เข้าช่อ เราก็เย็บด้วยเครื่องเย็บนะคะ เราจะวางตรงกลางพอดี ทีนี้กลีบที่2เราจะวางไขว้นะคะ พับขวาทับซ้ายค่ะ นี้เราก็จะใส่ช่อดอกไม้ที่เราประดิษฐ์เอาไว้นะคะ เราจะพับ เป็นสันทบธรรมดานะคะ ตรงกลางปิด ตรงช่อดอกนะคะ ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ 1ช่อครูจะใช้อยู่5ดอกหรือ ท่านผู้ชมจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้นะคะ จะเป็น6ดอก7ดอกแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบ ดอกสุดท้ายนะคะ ครูจะพับทบลงนะคะ ดอกสุดท้ายคล้ายๆโบนะคะ ทีนี้เราก็จะเสริมก้านส่วนที่เหลือนะคะ 2ใบที่เราแยกเอาไว้นะคะ ก็จะเพิ่มความแข็งแรง ทีนี้เราก็จะเย็บด้วยเครื่องเย็บนะคะ ส่วนที่ปลายเราจะเย็บซ่อนนะคะ เย็บซ่อนตรงกลีบแหลมนะคะ แล้วก็รวบข้างล่างนะคะ ทีนี้เราจะหุ้มนะคะ พันก้านด้วยใบเตยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาด้านนวลเข้าข้างในนะคะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะคะ แล้วเราจะพับเก็บด้านหลังค่ะ แล้วก็เราก็เย็บด้วยเครื่องเย็บ หรือบางคนจะใช้เทปใสปิดก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่อดอกไม้ใบเตยดอกพุดนะคะ ที่ครูมาแบ่งปันวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ